จ้า ให้พ่อเนี่ย อย่ามาพี่น้อยนึง
100
ประมาณ 126
126
จ้ะ
เด็ดเด็ด
นึงให้แม่วัดนะลูกให้แม่วัดนะ
ร้อย โชคนำโชค6 เดือนเย็ดเย็ดมานี่มานี่มานี่เก่งเก่งจับไปเลยจับไปเบิ้ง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 มันยังโอ้มันเป็นที่วะ
ประมาณจ้ะประมาณ
ประมาณ
เย็ด เย็ด มันอยู่กัน
114 15 16นี่แหละพี่ไม่ใช่คุณหมอนะอย่าดิ้นนะพี่แรมมาวัดความสูงให้หนูเฉยๆนะเพชรภูเวียงที่พ่อบังเราไว้
มันเป็นยังไงนี่ ดูครับ อะไร
โอ้128 127ประมาณ127 28เกือบ130ประมาณ127 28นะพ่อ
ก็127อัพ
จ้ะประมาณ127บวก อายุของเรา1 ปี 2 เดือนนะพ่อเนาะ
ปี 2 เดือน
จ้ะ ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าเพชรภูเวียงอายุ1
เวียง
ปี 2 เดือนจ้ะเอา สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไปสุภูสุคนจ้าวันนี้พี่แลมีก็มาเปิดราคาควายให้กับพ่อโบจ้าพ่อโบบ้านหนองกลางตำบลสงเปือยอำเภอภูเวียงขอนแก่นจ้าวันนี้ก็มีควายทั้งหมด3ตัวด้วยกันจ้ะพี่น้องจ้าก็จะมีเจ้าเผือกเนี่ยเจ้าเผือกชื่อว่าเจ้าเพชรภูเวียงอายุ1 ปี 2 เดือนจ้าความสูงก็คือตามที่พี่แรมวัดฟังหันนะคร่าวๆเด้อพี่น้องอันนี้คือวัดแบบคร่าวๆประมาณ127บวกๆจ้า คือเฮากับวัดบ่ได้เต็มที่อย่างที่นะเราก็ตื่นๆเฮาแนงสินะจ้ะพี่น้องบัดนี้เจ้าเพชรภูเวียงเนี่ยเป็นควายเพศผู้จ้า ควายเพศผู้ หน้าเขาสวยจ้า
หน้าตาสวย
กี บเท้าเล็บก็สวยจ้า
หางสวยงาม
หางงามจ้า
ดี
หางงามดีอยู่จ้ะพี่น้อง
ดากใต้ดี
สีชมพูอ้วยสวย
ใต้ก็ดี
พี่แหลมเบิงแล้วอัน เราบ่มีจุดอันนั้นเด้จุดกะ
บ่
จ้ะ
บ่มีจุดเลย
บ่มีจุดกะจ้า
พี่แลมมี่
อัน จ้า
ให้พ่อเราจูงอ้อมย่างวนให้นะ
อีพ่อจุงอ้อมย่างวนให้หนูเบิ่งนะจ้าอีพ่อ
มาดีเด้อ
จ้า
มาดีเด้อเก็บมาดีเด้อ หมอก็เก่งคนหูเร็วก็นี่
จ้านั่นละ ไอ้บักลาคนหูบักลาคนหู เอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งดูจ้ะน่ะพุ่นน่ะ
เบิ่งทั้งข้างเออ
พุ่นน่ะสวงข้าง
สวยดี หางดี
ใหญ่หางดีสวย
ดีสวย
ผู้หางงามคือหางม้าเนี่ยแหละจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะเบ้ยเขาบอกเรื่องผู้หางยกขึ้นบักงามพุ่นน่ะ ต้นดีบ่พ่อ
ดากดี
จ้ะ พี่น้องจ้ะพี่และมีสิพาเอาอีพ่อพาให้เบิ่งก้นแล้วเนี่ย
เอาแล้วเอาที่ดากให้เพื่อนนึกดู โซ่ ไทยดูโซ่ไทยดู
โชว์ไทย
โซ่ไทยเอา
พุ่นน่ะ
โซ่ไทยเร็วๆยกขึ้นสูง
นะพี่น้องอันนี้
นั่น
เพศของเราจ้ะเนี่ย
ยกขึ้นสูง ขาเล็บดีขาดี
หางงอนดีเล็บดีขาดีอีพ่อบ่มีขาถูกขาถอนเนาะ
บ่มีรับรอง 100% เลย
จ้ะ จ้ะปลอดภัยจากโรคเนาะ
ปลอดภัยจากโรคบ่มีหยัง
จ้ะ ตั้งแต่เลี้ยงม้าเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องการเลี้ยงกันยังบ่พ่อเลี้ยงง่ายกินง่ายบ่
บ่ เรียกไงกินไงบ่ได้
เลี้ยงง่ายกินง่ายเนาะ
กินหัวอาหารดอกกินแต่หญ้าอย่างเดียว
จ้ะ กินหญ้าพื้นบ้านเฮาแม่นบ่พ่อ
ทีละคนเล่าหญ้าเดียว
จ้ะ
เล่าหญ้าปวดๆจังซี่
เราอย่างพวดๆด้วยพ่อแล้วว่านะ
อุปนิสัยใจคอ
นี่
เชื่องดีบ่พ่อ
บ่ดุร้าย
บ่ เลี้ยงง่ายบ่ให้
จ้ะเลี้ยงง่าย
บายใช้ก็ได้ไอ้นี่
จ้ะ
หู
โอ้นะโอ้ยหูดีคัก
หูครับขี่ก็ได้ขี่หลังก็ได้
จ้ะ จ้ะ เรามีขวัญจะขวัญพ่อ
อ๋อขวนมันนี่ก็จับดีอยู่
จ้ะ มีขวัญหม่องใดแน่จ้ะ ขวัญหน้ามีบ่
หน้า
จ้ะ
อ่องดี
พี่น้อง จ้ะ
แต่ว่านี่หาขวนดีจับดีเนี่ย
จ้ะ ขวัญดีจับดีเนาะพ่อเนาะ
จับคิ้วทั้งสองตาเลย
จ้ะ จ้ะ
เป็นพอพันธุ์ได้อยู่กล้วยตัวนี้แต่ว่ากล้วยเป็นกล้วยน้อยอยู่
จ้ะ ควายตัวนี้ไอ้พื้นเพเราจังใดมาจังใดพ่อเว้าสู่ฟังหน่อยจ้ะ
อันนี้มันมาจาก
มันไม่ดีจัง
ชื่อมาจาก
อันเราเป็นควายสายใดพ่อ
เพราะว่ากล้วยพันธุ์ไทยว่าซั่นกล้วยพันธุ์ใหญ่ตัวใหญ่อยู่พอมันนะแต่ว่ามันเป็นกล้วย
จ้ะ พ่อเราสูงดีบ่
สูงใหญ่เพิ่นหางแต่ว่าหางดอก
พ่อเราสูงบ่ อ๋อพ่อเราหางดอกจ้ะ
แต่ว่ากล้วยดำเป็นกล้วยดำพอมันนะ
โอ้พ่อเราเป็นสีดำ
พอมันเป็นสีดำ
อ๋อเป็นควายดำหางดอก
หางดอกของออก
ลูกออกมาก็เลยมาเป็นควายด่อน
เป็นควายด่อน
เป็นควายดังอยู่แต่ว่าพ่อเราจำชื่อบ่ได้
จ้ะ แม่น พี่น้องจ้ะพอเราเนี่ยเพิ่นก็บอกอยู่แต่ว่าอีพ่อเราจื้อบ่ได้จื้อซื้อพอควายของตัวนี้บ่ได้แต่ว่าจื้อได้แต่ว่าอันพ่อเราน่ะสูงดีอยู่
เป็นควายดำ
เป็นควายดำจ้ะจื้อได้ซ้ำนี้ <laughs> จ้ะปัจจุบันนี้อายุ1 ปี 2 เดือนสูงเท่านี้เนี่ยโอ้สุดยอดเลยพี่น้อง
แม่นอยู่
อายุ1 ปี 2 เดือนคุณน่ะแค่กับอีพ่อเราตัวใหญ่อยู่จ้ะพี่น้อง
มันเรียกไฟมันนะ
นี่ จ้ะ
ยุคูบมันนะ
ขวนมันขวน
จ้ะ อันนี้สวงใหญ่เนาะพ่อเนาะ
ขวานมันติ
สวงใหญ่ดีดีจ้ะ
เขาเอิ้นขวานติ
พี่น้องจ้าสีผิวแล้วก็งามอยู่เล็บงามสี
อู้
ก็ได้ผัดไป
ผิวก็
สีชม
เรื่อยๆ
สวยจ้ะ
พูดีตัว
คันผัดไปดีอยู่คันผัด
เรา
จ้ะ
ไทยสูงดิ
จ้ะถ่าย
เป็นควายไทย
แม่นอยู่เราเป็นไข่สูงสูงตัว
สูง จ้ะ
สนใจก็มาติดต่อได้
จ้ะ อีพ่อจ้ะ เอาเบาเรื่องราคากันดูตัวนี้พ่อสิเปิดอะไรกันเลย
ตัวเช้าหนึ่ง
อีพ่อสิเปิดสาวหนึ่งจ้ะพี่น้องอีพ่อเราสิเปิดในราคา200,000จ้ะพี่น้องอันนี้คือราคาที่ต่อรองกันจ้ะพี่น้อง นี่เทียบกับอายุ เราก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายจ้ะพี่น้อง
มันกินยามันกินยา
อัน
ให้มันกินเนี่ยนั่น
สามารถเอาไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงได้จ้ะ
ไงไข่
เป็นพ่อ
จ้ะ
งามไข่งาม
พันธุ์ก็ได้
พัฒนาได้
หางงาม
พัฒนาได้
จ้ะ พี่น้องจ้า เบิ่งแล้วถ้ามักถ้าฮักอยากได้อยากโทรมาหาอีพ่อก็โทรมาเบอร์นี้ได้พี่น้องเด้อ 0804114611 อันนี้ก็คือเบอร์ของลูกสาวของพ่อโบจ้ะพี่น้องเบอร์ของคุณเอจ้าพี่น้องสามารถโทรมาหาคุณเอได้จ้าอีพ่อแล้วก็สิ นั่นละให้คุณเอเป็นคนตัดสินใจกับอีพ่อก็สิคุยกันน้ำนี่ละจ้า เอา อีพ่อจ้าเฮาเบิ่งตัวนี้แล้วเฮาเบิ่งตัวที่สองจ้า พี่น้องจ้าพี่น้องจ้ามาเบิ่งตัวที่สองของพ่อโบจ้าอันนี้เป็นคู่แม่ลูกจ้าพ่อโบแล้วเปิดเป็นโคมคู่แม่ลูกได้จ้า นี่นะจ้า ตัวนี้นะซื้อหยังก็แม่ ซื้อแม่หยังจ้า
บัว
แม่บัวจ้ะจ้า
จ้า
โอ
บัวขาว
้ แม่บัวขาว
บัวขาวนะลืม
จ้าแม่บัวขาวเนี่ยอัน
มีลูกพร้อมลูก7 เดือนแล้วเนี่ยใกล้จะออกแล้ว
โอ้แม่บัวขาวท้องแล้ว
ใกล้สิออก
ท้องแล้วใกล้ 7เดือน
ลูก 7เดือน
แล้ว
ใกล้จะออกแล้ว
แล้วท้องอยู่เนี่ย7 เดือนแล้วจ้า
ทับกล้วยไทยมาสั่น
โอ้ทับควายไทยมาเนาะพอเนาะ
กล้วยไทยมา
จ้ะ
เนี่ย
บางหันห้องกวัดได้ประมาณ
127เนี่ย
120 127บวกบวกจ้ะพี่น้อง นี่ละจ้ะ ตัวนี้ตาแต้มแก้มจ้ำดีจ้ะอ่องคอขาวจ้ะ อันนี้เล็บงามอยู่พี่น้อง ไอความสูง ความยาว ก็คือโอเคอยู่จ้ะพอได้อยู่ อีพ่อจ้ะ ตัวนี้เรามีลูกจากตัวแล้ว
เนี่ย
บุกได้ลูกเนี่ยตัวสองเนี่ยตัวสองในท้องเนี่ย
ลูกตัวเดียว
โอ้เพิ่งได้ลูกแรกก็คือตัวนั่น
ลูกแรกมัน
จ้ะพี่น้อง แม่บัวขาวเนี่ยได้ลูกแรกก็คือตัวนี้ตัวอยู่ทั้งข้างเนี่ย
เกี่ยวกับน้ำตัว
ซื้อว่าอย่างก็พ่อลูกแล้วเนี่ย
น้ำโชค
น้ำโชค
ซื้อน้ำโชคน้ำโชคเป็นควายตัวผู้เป็นบ่
จ้า
ตัวผู้หูขนาดเกิน
จ้ะเป็นควายตัวผู้อายุประมาณ5-6 เดือนเนาะพ่อเนาะ
6 เดือนกว่า
จ้ะมาที่นี่ ตัวอันแม่บัวขาวเนี่ยเนาะ
ได้7 เดือนแล้ว
ได้ท้อง7 เดือนแล้ว
แน่แน่แน่
จ้ะพี่น้องตัวนี้ท้อง7 เดือนแล้ว
ดีดิ
5-6 เดือน 5-4 5 เดือน6
จ้ะ
ไปนอน
เดือน
จ้ะ
อยู่บน
อีพ่อจ้ะตัวนี้เราเรียนแบบใด อีพ่อบอกสู่ฟังเนี่ยแม่บัวขาวเนี่ย เรางามแบบใดพ่อ
โอ้
สูงยาว
จ้ะ
ควายกับเป็นควายแม่ไม้อยู่เนาะควายน้อยมันครับ
จ้ะ
แม่ไม้อยู่
จ้ะ
แต่ว่ามันก็ บ่ทันได้สมบูรณ์แบบปานใด
จ้ะ
ความงามมันก็ เบิ่งได้ว่าต่อหน้าตาก็ดีอยู่
จ้ะ
อ่องจับดีเนี่ยอ่อง
จ้ะ
จับดีคนดี
จ้ะ ขนกระเหยาจากน้อย
ได้ลูกมันได้ลูกตะน้อยโพดเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
มันเลยเป็น
<laughs> เพิ่นทับมันตะหน่อยพ่นเนาะจ้ะ
ลูกตะน้อยโพด
พ่อตาแล้วลูกตัวแรกเนี่ยเป็นลูกของตัวใดอันนั้นไหม
พอเราเป็นของตัวใดพ่อ
พอมันกล้วยไทยทับกล้วยไทยว่าซั่น
ครับควายไทย
อ๋อพอทับควายไทยมาจ้ะพอเราสูงดีป่ะพ่อ
ทับกล้วยไทยทับพื้นบ้าน โอ้เขาก็ว่าใหญ่อยู่แล้วพ่อมัน
จ้ะ เราให้ลูกดีด้วยเพราะว่าลูกเราสูงดีอยู่จ้ะ
ให้ลูกดีควายตัวนี้ ลูกงามอยู่
จ้ะ
แล้วพัดออกขาจนพันหมดแล้วควายหน่อยตัวนั้น
จ้ะ
เงา เงาเสมอเงาขาดี
จ้ะ
ตัวนั้นมันยังว่าท่านควายบ่ท่าน
ตัวนี้กินหญ้าดีป่ะพ่อ
พัก
กินดีบ่ซื้อโต
เดี๋ยว
ดีแต่
จ้ะกินดีไปสุดตัวนะพ่อเนาะ
แต่ว่าลูกมันหีดนม
อันนี้ลูกท่านได้ออกนมนะ
บ่ทันออกนม
จ้ะลูกท่านได้ออกนมแม่ก็ตั้งท้องอยู่จ้ะ อันอีพ่อโบเปิดราคาอะไรบันไดแม่ลูกคู่เนี่ย
120,000
คู่นี้แม่พ่อโบแล้วเปิดราคาไว้120,000นะพี่น้องเด้อในราคา120,000นี่ได้3ตัวเด้ตัว3ขาทองจ้า ตัว3นี่คือขาทองอยู่ในนี้
คือค่าทองก็จะออกแล้ว
จ้า ราคาอีพ่อเราก็บ่ได้บอกกันคนเดียวอีพ่อเราห้องเพื่อต่อจ้ะพี่น้อง
ดอก
อีพ่อเราห้อง12จ้ะโคมเนี่ยแม่ลูกคู่เนี่ยห้อง
เสาเสาเสา
ราคา 120,000จ้ะพี่น้องถ้าอยากได้พี่น้องโทรหานี่เด้อเบอร์ของพ่อโบจ้ะพี่น้อง เบอร์ เดี๋ยวเด้อพี่แหลมสิบอกสู่ฟัง นี่จ้ะเบอร์ 0804114611 ก็คือเบอร์ของลูกสาวของพ่อโบจ้ะพี่น้องโทรมาหาได้จ้ะถ้าพี่น้องโทรมาซ่านี่อาจสิเบิดก่อนเด้จ้ะ
เลย
เพราะหลังจากลงคลิปไปปั๊บแล้วเนี่ย 3-4 มื้อเท่านั้นแหละจ้ะพี่น้องบ่เหลือจ้ะ <laughs> จ้ะ
มือเดียว
เอาอีพ่อจ้าจูงวนให้เบิ่งจักหน่อยนะจ้ะเบิ่งว่าความงามแล้วสิงามจังใดแบบใดเบิ่งถ่ายเบิ่งหยังเห็นนะจ้ะ อันนี้นมเราตั้งเต้าดีบ่พ่อนมเพียงกันดีบ่
ดี
เพศ
จ้ะ
อวัยวะเพศดี
ดีบ่
เพศแล้วเพศแล้วก็ดีอยู่พี่น้องจ้ะ อันนี้หางแล้วก็ยาวปานใดพ่อยาวส่ำใดทั้งเอกน้องพอดีบ่ จ้ะจูเอกน้องพอดีจ้ะ หางเปียดีอยู่แต่ว่าหางกับเพียงเอกน้องพอดี จ้ะเอาวน
เพื่อนหน่อยเนี่ย
จังสี่เนี่ยพ่อจ้ะ
แล้วพี่
อีกวนอีกรอบนึงวนอีกรอบนึงจ้ะ
มาสิ
วนมาวนมา
จ้ะวนมาวนมาไม่ต้องกลัว
มาสิคนเก่งเออ
ตอนมันได้เข่ากล้องเนี่ยหูหูดิ <laughs> จ้ะ
เกี่ยวขา
เอาท้ายให้กล้องเพิ่นเบิ่งแหน่อีหล่ะ
จ้ะแล้วสีของขา ปากใหญ่ดีอยู่เพราะว่า
บัวขาวเอ้ย
ปากใหญ่ดีอยู่ จ้ะพุ่นนะ
บัวขาวเอ้ย
นั่นนี่ดอกตัวนี้ก็ได้
นี่เราจะพี่น้อง
กินง่ายเลี้ยงง่ายกินง่าย
ผิวแล้วก็สิ ปานกลางเพราะปานกลางเนาะจ้ะก็สิ
เออนี่ไว้นมไม่เบิ่งแล้ว
เพราะแบบว่าหนังก็สิแบบว่า ก็บ่หนาปานใดก็สิคือปานกลางนะพี่น้องจ้ะ
นี่เขาไปเลี้ยงอยู่
จ้ะ เป็นตาไปเลี้ยงอยู่
เลี้ยงง่าย
มัน
จ้ะพี่น้องเอา
หัวก็ได้ลูกตัวเดียวเนาะมันเป็นตะเลี่ยงอยู่
มาเบิ่งตัวนี้แล้วพ่อวัด มาเบิ่งลูกแล้วจ้ะ
ลูก
ลูกแล้วนี่เชื่องดีดีด้วย จ้ะตัวเนี้ย ซื้อหยังก็จ้าพี่น้องก็ลืมคือกันว่าหันซื้อหยังก็พ่อ
น้ำโชค
น้องน้ำโชคจ้าโอ้ยสมัยหูแต่เนาะบักหลาคำแพงเอ้ย บักหลาคำแพงน้องน้ำโชคบักหลาสิใหญ่บ้านติลูก พายได้บักหลาอันน้ำโชคไปเนี่ยโทรมาหาพ่อโบได้เด้อจ้าพี่น้องนี่เด้อนี่เปิดราคาไว้
ซื้อสองได้สาม
อีพ่อ ถ้าหากว่าเพิ่นสิเปิดเพิ่นสิซื้อแยกนี่พ่อสิขายบ่หรือขายเป็นคู่ไปเลย
บ่ขายเป็นไปน้ำกันเลย
ขายเป็นคู่ไปเลยเนาะ
ครับ
จ้ะบัดนี้3ตัวเนี่ยถ้าเพิ่นเหมาเนี่ยอีพ่อลดให้เพิ่นบ่3 ตัว4ตัวในท้องเนี่ย
คุยกันก่อน คุยกันก่อน
จ้ะ
เอาพอที่เดี๋ยวไว้ว่ากันคน
จ้ะเอาพี่น้องจ้าถ้าพี่น้องอยากมาเบิ่งด้วยตนเองก็คือมาอยู่หาพ่อโบอยู่บ้านนี่เด้อพี่น้องบ้านหนองกลางจ้ะบ้านหนองกลางบ้านพ่อโบจ้ะพ่อโบน้องเอ
แต่ว่าเราอยู่ทงนา
จ้ะแต่ว่าเราอยู่ทงนะ ทางมานะเราก็คือมาจากอบตเนี่ยจากอบตเนี่ยเราเลาะทางโค้งนี่แหละจ้ะอยู่ฝากอบตทงเปือยเนี่ยจ้ะอยู่เราเลาะทางโค้งนี่แหละจ้ะพี่น้องหา
ไปบ้านหยังไปบ้านหยัง
ง่ายๆมาบ้าน
กไล่
หนองกลางโคกไร่นี่แหละอยู่เลาะๆนี่แหละจ้ะพี่น้องหาง่าย
เห็นเลย
จ้ะ
ปลาสักคุณซึ่งนี่หรอก
จ้ะก็จะมีปลาสากปลาอย่างอยู่นี่แหละจ้ะพี่น้องอยู่นี่ก็จะมีควายสองคอกก็จะมีควายของพ่อโบกับ น้องพ่อโบจ้ะ อันคลิปหน้าเขาสิพาไปเบิ้งควายอีกคอกหนึ่งไปเปิดราคาให้กับแม่เราอีกพร้อมจ้ะพี่น้องพี่น้องก็อย่าลืมติดตามเด้อแล้วก็ไปเบิ้งคลิปที่2ของเขาจ้ะพี่น้องเขาสิพาไปเบิ้งควายอีกคอกหนึ่งพร้อมกับเปิดราคาพร้อมจ้ะควายบ้านๆแต่ว่าราคาเป็นตาฟังแล้วก็เป็นตาซื้อไปเลี้ยงจ้ะพี่น้องเอามื้อนี้พ่อโบจ้ามื้อนี้เขาก็ต้องลาไปก่อนเนาะพ่อโบเนาะจ้ามื้อนี้ฝนที่ตกจ้าเขาก็เลยต้องได้เฝ้ากันเนี่ยเนาะพ่อโบเนาะจ้า
ฝนตกครึ้มฟ้า ฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝน
จ้าเอามื้อนี้ต้องลาไปก่อนจ้าขอบคุณพ่อโบหลายๆจ้าขอบคุณจ้าสวัสดีค่ะพี่น้อง
ไป ครับครับ ไปไปพุ่น
จ้า